ไหนเรียก เรียกใหม่สิ
เรียกมา เรียกมา ไม่ยอมลงนี่นะ คนไม่ลงเนี่ย คนไม่ยอม คนไม่ยอมลงจากต้นขนุนนี่นะ มาเอาลง คนไม่ยอมลงนี่นะ
กลางวันเขากลางคืนนอนด้วยก็ไม่นอน กลางวันเขาที่นอนยังมากวนเขาอีก
อ่ะ ลงเร็วเร็วมาทีนี้มา มา มา มาแล้ว
เรียกผีขนุนใช่ไหม เดี๋ยวปิดทีวีก่อน
เอาไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวตก ไม่ได้ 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 อาจจะแนะนำขนุนลูกไหนก็มา ขายมา จะได้ไปส่งเขา เดี๋ยวลูกนี้ขายกี่บาทอยู่บนหัวน่ะ ลูกนู้นกี่บาทน่ะ เออ ลูกนี้กี่บาท ลองจับดูสิ เอามือเอื้อมไปจับสิ อยู่บนหัวน่ะ เอามือไปดูสิ คลำดูสิ
6 บาท 9 บาท
9 บาทเองเหรอ อ่ะ อร่อยไหมขนุนต้นนี้
5 บาท 10 บาท
อร่อยไหมครับ
6 บาท 9 บาท
หนึ่ง
1,000 บาท
โอ้โห
1,000 บาท 5,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 5,000 บาท